ครับ สวัสดีครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับลุงคมนะครับจะ มา ทำวิธีเพาะเม็ดผักหวานให้ดูนะครับว่า ทำยังไงนะครับ ถ้าใครสนใจก็ตามลุงคมมานะครับ ครับ วันนี้นะครับลุงคมจะมา เพาะเม็ดผักหวานนะครับ เพาะเม็ดผักหวาน ทรายครับ ใช้ทรายนะครับทราย น้ำโขงนะครับ มีขี้แมวปนด้วยนะครับ เกลี่ยทรายนะครับให้ เรียบๆนะครับ ให้เสมอกันนะครับ แล้วทีนี้เราก็ มีเม็ดผักหวานครับ อันนี้คือเม็ดผักหวานครับ เม็ดผักหวานนี่คือซื้อเข้ามานะครับ อ่าต่อกิโลก็ประมาณสองร้อย สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่อันนี้เป็นคนกันเองนะครับ เขาให้มาในราคาที่ ร้อยหนึ่งนะครับ เราต้องเอา เม็ดผักหวานนี่แหละครับ มากระเทาะเอาเปลือกออกนะครับ แต่เปลือกนอกของเขาเนี่ยจะเหนียวมากนะครับ มียางที่เหนียวติดติดไม้ติดมือนะครับ นี่ครับคือเม็ดผักหวานนะครับ เอามา วางเรียงกันไว้นะครับ เพื่อจะให้เขางอก รากออกมานะครับ แล้วค่อยเอาไป ซำในถุงอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ หวานนะครับ สมัยโบราณนะครับ เวลาจะเอาไปปลูกนะครับ ยากมากนะครับ มันจะไม่โตนะครับ เขาจะไม่โตเลยนะครับ ทีนี้เรามีวิธีการนะครับ เวลาปลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เอา วิธีการเพาะก่อนนะครับ เพาะคือทำอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ คือ ไอ้ขั้นตอนของ การล้างเมล็ดการกระเทาะเปลือกนะครับ ผม บังเอิญว่าผมติดธุระนะครับ ต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้ทำอันนี้ให้แม่บ้านเป็นคนทำนะครับ แม่บ้านเป็นคนทำไว้รอนะครับ นี่ครับ เรียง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 แล้วก็ ใช้ทรายกลบอีกทีหนึ่งนะครับ ทรายมากลบนะครับกลบให้ หนาพอประมาณนะครับสัก สี่ห้าเซนนะครับ สี่ห้าเซน อันนี้คือวิธีการนะครับที่ มันมันมันแบบว่าคนเรามัน ชอบศึกษานะครับ แล้วก็รู้วิธีการอย่างนี้นะครับ ขึ้นมาใช้นะครับ คนโบราณนะครับ เอาเม็ดผักหวานมาปลูกเนี่ยมัน มันไม่ค่อยได้ผลครับ มันไม่ค่อยได้ผล เขาไม่งอก หรืองอกก็ส่วนน้อยนะครับ ร้อยเมล็ดจะได้สักสองสามเมล็ดนะครับ อันนี้เรา ทำอย่างนี้นะครับ ครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็รดน้ำนะครับ รดน้ำ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ ไอกระบะตัวนี้นะครับ ผมเจาะรูเอาไว้ข้างล่างนะครับ จะไม่ให้น้ำขังนะครับ ถ้าน้ำขังแล้วก็มีโอกาสที่จะเน่านะครับ